ใครจะตัดสินยังไงหรือใครยังจะมองหนูยังไงยังจะรักหนูหรือเปล่าหรือว่าใครยังอยากจะเข้ามาด่าหนูหนูก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วเพราะว่าอย่างน้อยหนูก็ได้มาพูดในส่วนของหนูแล้วนะคะโอเคงั้นเราเข้าประเด็นแรกนะคะประเด็นโกงค่าตัว ประเด็นโกงค่าตัวเนี่ย มันไม่มีจริงแล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นแน่นอนเพราะหนูไม่เคยโกงค่าตัวใคร นะคะโกงค่าตัวในที่นี้ก็คือมีคนบอกว่า เรื่องประเด็น 70-30% 70-30% เนี่ยก็คือเป็นข้อเสนอนะคะที่หนูเนี่ยเสนอกับน้องเก้า นะคะว่าถ้าน้องเก้ามาอยู่ค่ายหนูเนี่ยหนูจะ มีส่วนแบ่งจากการทำเพลงให้ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเลิกคุยทั้งอำเภอหรือว่าเพลงทุกเพลงที่เราทำร่วมกันเนี่ยแบ่งให้ 30% และพี่เนี่ยขอ 70% เพราะว่าจะแบ่งให้ลิลลี่เนี่ย 30% นะคะแล้วก็ 40% เนี่ยก็ขอสำหรับเจ้าของค่ายแล้วก็ขอสำหรับค่าการลงทุนต่างๆเนาะแต่ว่า ทำไมถึงให้ 30% ตรงนี้ไม่ได้เพราะน้องเนี่ยปฏิเสธที่จะมาอยู่หรือว่าปฏิเสธที่จะมาเป็นศิลปินของหนูหนูก็เลยให้ตรงนี้ไม่ได้สัญญาใจที่ทางฝั่งน้องออกมาพูดเนี่ย ไม่ใช่ความจริงไม่เป็นความจริงเราไม่เคยมีสัญญาใจกันแต่เรามีข้อเสนอซึ่งกันและกันว่าถ้าน้องเก้าเนี่ยมาเป็นศิลปินค่ายหนูคือการที่หนูจะพูดให้น้องมาอยู่ในค่ายหนูได้เนี่ยหนูต้องมีข้อเสนอถูกไหมคะข้อเสนอใหญ่ๆหลักๆเลยที่เราคุยกันก่อนเราจะปล่อยเพลงนะคะคุยกันก่อนเราจะปล่อยเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอข้อแรกคือ ถ้าน้องเก้าเป็นศิลปินค่ายเจนนี่เจนนี่จะแบ่งค่ายอดวิวให้น้องเก้า 30% ในทุกๆเพลงที่เราจะทำร่วมกันไม่ใช่แค่เลิกคุยทั้งอำเภอ ข้อที่2ประเด็นนี้ประเด็นใหญ่เช่นกันเรื่องค่าตัว 3,000 บาท ค่าตัว 3,000 บาทฝั่งน้องออกมาบอกว่า เป็นค่าตัวที่ให้น้องเนี่ยเดินทางจากกรุงเทพ ลงมาภาคใต้และทางเราจะจ่าย 3,000 ซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ คือ 3,000 เนี่ยแค่ค่าเดินทางก็หมดแล้วค่ะทุกคนแต่ข้อเท็จจริงมันคือ 3,000 บาทเนี่ยหนูจะให้น้องถ้าน้องเป็นศิลปินค่ายหนูแล้วเจ้าภาพเนี่ยไม่ได้จ้างน้องหนูจะเอาเงินค่าตัวของหนูเนี่ยให้น้องเองคือแบ่งให้น้องเองเพราะตอนนั้นเนี่ยถ้าเราทำเพลงร่วมกันแล้วเนี่ยมันจะเป็นภาพที่ดีมากๆหากเรามีศิลปินผู้ชายอยู่ร่วมค่ายด้วยก็เลยเสนอไปแบบนี้ และถ้าทุกคนถามว่า 3,000 บาททำไมน้อยจังตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ปล่อยเพลง ไม่มีใครรู้ว่าเพลงจะดังหรือไม่ดังถ้ามาเทียบกับตอนนี้ค่าตัวน้องเก้าเนี่ยก็คงจะพุ่งแล้วคงไม่ใช่ 3,000 บาทแล้วแต่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่า 3,000 เนี่ยเป็นข้อเสนอสำหรับให้น้องเนี่ยมาเป็นศิลปินในค่ายแต่ในเมื่อน้องปฏิเสธก็แปลว่า 3,000 บาทเนี่ยก็ไม่มีการเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแล้วก็ไม่เคยทาบทามน้องให้มาร่วมคอนเสิร์ตในราคา 3,000 บาทไม่มีแน่นอนนะคะแล้วก็ประเด็น 30 70 อันนี้ทุกคนเคลียร์นะคะเพราะว่า จะให้ต่อเมื่อน้องเป็นศิลปินในค่ายแต่น้องปฏิเสธไปแล้วทีนี้ปัญหามันเกิดได้ยังไงเราเริ่มแรกเลยปัญหาเกิดขึ้นจาก ตอนที่น้องเก้าออกมาไลฟ์สดเนี่ยน้องบอกว่าน้องอ่ะ มีผู้คนในโซเชียลเนี่ยไปรุมด่าพ่อน้องรุมด่าน้องรุมด่าครอบครัวน้องจนน้องเสียหาย น้องก็เลยออกมาไลฟ์สดปกป้องตัวเองจนเป็นข่าวกระแสดราม่าต่างๆแล้วทางฝั่งน้องเนี่ยบอกว่าฝั่งเราเนี่ยเป็นคนเริ่ม ซึ่งฝั่งเราไม่ได้เป็นคนเริ่มเพราะว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ย เกิดจากนี่นะคะ เกิดจากเพจหนึ่งที่เป็นเพจสำหรับ คือเพจเนี้ยเป็นเพจที่โจมตีหนูมาทุกเรื่องแหละโจมตีมาตลอดในระยะเวลาที่นานมากๆคือจริงๆตัวหนูเองเนี่ยก็ปล่อยวางกับเพจนี้และไม่เคยไปสนใจเพจนี้แล้วแต่ว่าเรื่องนี้มันทำให้พอเขาออกมาโพสต์เนี่ยทำให้คนเนี่ยเข้ามาด่าหนูด่าแม่ด่าลิลลี่ด่าครอบครัวด่าเด็กในค่าย หนูก็เลยจำเป็นที่จะต้องออกมาโพสต์ชี้แจงในอีกโพสต์หนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะเป็นเรื่องหลังถัดจากโพสต์นี้แล้วกันนะคะอันนี้ขออนุญาตชี้แจงสาเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดก่อน ก็คือมีเพจหนึ่งเนี่ยค่ะ ออกมาโพสต์ว่า เฉาสุดฮอต วงในกระซิบมาค่ะคุณค่ายเพลงดังที่ดังเป็นพลุแตกกับเพลงที่เคยเป็นไวรัลบนโลกอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่า มีการเบี้ยวค่าตัวกันอันนี้ไม่มีนะคะการเบี้ยวค่าตัวไม่มีแน่นอนพูดแล้วขนแขนดิฉันลุกเลยค่ะมีใจความว่าตอนเริ่มทำเพลงทางเจ้าของเพลงได้ตกลงกับนักร้องร่วมซิงเกิลโดยเป็นสัญญาใจว่าจะอัพลงแพลตฟอร์ม YouTube แล้วแบ่งผลประโยชน์กัน 70-30% สัญญาใจไม่มีอยู่จริงค่ะหนูอยากรู้ว่าหนูจะไปสัญญาใจได้ยังไงในเมื่อหนูยังไม่รู้เลยว่าเพลงจะดังหรือเปล่าและหนูมีสิทธิ์อะไรที่จะไปแบ่ง 30% ให้น้องทั้งที่น้องเนี่ยไม่ได้มาเป็นศิลปินค่ายเรามันเป็นเพียงข้อเสนอซึ่งกันและกันเรื่องนี้พ่อรู้ดีหนูรู้ดีน้องเก้ารู้ดีว่ามันไม่ใช่สัญญาใจแต่มันเป็นข้อเสนอที่ทางคุณเนี่ยปฏิเสธไปตั้งแต่ตอนนั้น นะคะตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะอย่าว่ากันนะหนูตื่นเต้นมากเพราะเรื่องมันใหญ่มากอ่านต่อเนาะแต่หลังจากเพลงดังเป็นพลุแตกกลับคืนคำไม่แบ่งผลประโยชน์ตามที่ตกลงเอาไว้โดยฝั่งเจ้าของค่ายอ้างว่าเป็นเพลงของน้องสาวตนอันนี้ถูกเป็นเพลงของลิลลี่ถูกต้องค่ะ จึงยังไม่แบ่งรายได้ที่ได้จากยอดวิวทางแพลตฟอร์มของ YouTube ตามที่เคยตกลงปลงใจกันไว้โดยทางฝ่ายนักร้องชายก็ได้แต่อดทน เก็บมาตลอดที่ผ่านมา คืออันนี้หนูมีคำถามตั้งแต่วันแรกที่เป็นข่าวว่าเหตุใดทำไมน้องถึงต้องอดทนกับเรื่องแบบนี้ ถ้าหนูไม่ได้รับความยุติธรรมตั้งแต่วันแรกอะ หนูควรที่จะออกมาเรียกร้องความยุติธรรมนี้ตั้งแต่วันแรกหรือเราสามารถโทรเคลียร์กันได้ แต่เดี๋ยวมันจะมีเรื่องให้ทุกคนรู้อีกว่าทำไมเราถึงไม่โทรเคลียร์กันเดี๋ยวมันมีเรื่องอีกค่ะคือจริงๆในเรื่องของน้ำใจเนี่ยหนูมีให้น้องแน่นอนแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราไม่ได้คุยกัน หรือว่าทางของพ่อน้องเนี่ยรับข้อตกลงของเราไม่ได้ คือจะให้ 30% อ่ะมันให้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ากรณีที่เจนนี่เนี่ยเคยไป feat เพลงให้กับคนอื่นเนี่ยหนูไม่เคยไปเรียกร้องตรงยอดวิว 30% ตรงนี้เลย แต่ในเมื่อเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเนี่ยดัง 350 ล้านวิวเนี่ย แน่นอนว่าทางน้ำใจเนี่ยเราก็มีให้แต่มันไม่ได้เราไม่ได้ให้ไปเพราะว่าเราไม่ได้คุยกัน คือคุณพ่อน้องเนี่ยหลังเกิดเรื่องเนี่ยไม่เคยรับโทรศัพท์หนูเลย นะคะ ทีนี้ต้องบอกว่าอ่ะนี่นะคะเพจเนี้ยเป็นคนเริ่มนะคะ แล้วก็ ทีนี้เนี่ยพอเพจนี้เป็นคนเริ่มเนี่ยมีคนแชร์ทั้งหมดนะคะ 6,000 กว่าคน หนูขออนุญาตลบชื่อนะคะ 6,000 กว่าคนที่แชร์ เลยทำให้คนเนี่ยเข้ามาด่าหนูด่าแม่ด่าเนาะจริง ๆ แล้วเรื่องที่โซเชียลเข้ามาด่าเนี่ยหนูมองว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าถ้าเกิดมีการโพสต์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยคนที่เข้าข้างน้องก็ด่าหนู คนที่เข้าข้างหนูก็ด่าน้อง อันนี้น้องบอกว่าอยากให้หนูออกมาขอโทษตรงนี้หนูขอโทษพ่อน้องเก้านะคะสำหรับคนที่เข้าไปด่าหรือว่าไปก้าวก่ายพ่อ หนูไม่เคยสั่งให้ใครไปด่าพ่อ แต่เรื่องนี้หนูต้องออกมาชี้แจง หนูเองเสียใจมากๆที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เพราะหนูไม่เคยอยากให้เกิดตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้ ไม่เคยอยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเลย ถ้าคุณพ่อจำได้ หนูติดต่อคุณพ่อไปตลอด ตั้งแต่ที่เรามีปัญหากัน แต่พ่อไม่เคยได้รับการติดต่อจากหนู แต่ไม่เคยรับโทรศัพท์หนูหลังจากสายเดียวสายนั้น พ่อก็เลือกที่จะไม่คุยกับหนูเลย หนูก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยพ่อออกมาให้สัมภาษณ์ว่าพ่อโทรมาถามหนูว่า เพลงได้100 ล้านวิวแล้วไม่คิดถึงน้องมั้ง อ่ะทีนี้คำว่าไม่คิดถึงน้องมั้งเนี่ยหนูต้องขอโทษด้วยที่หนูอาจจะคิดไปเองหรือเปล่าคำว่าไม่คิดถึงน้องเนี่ยแน่นอนอาจจะต้องเป็นเรื่องของผลประโยชน์ไม่ใช่เรื่องคอนเสิร์ตแน่นอนเพราะคอนเสิร์ตเนี่ยตอนนั้นเนี่ยทางน้องเนี่ยได้ปฏิเสธค่ายเราแล้วก็ไปอยู่กรุงเทพนะคะ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเรื่องนั้น แต่ว่าไอ้คำว่าไม่คิดถึงน้องบ้างเหรอเนี่ยเราก็พอจะรู้ในความคิดของเราว่ามันคือเรื่องของผลประโยชน์ เราก็เลยถามคุณพ่อบอกคุณพ่อไปว่าคิดถึงตลอดค่ะ แล้วก็ขอบคุณด้วยที่ได้100 ล้านวิว หนูขอโทษเนี่ยหนูไม่ได้ประชดนะคะ หนูขอโทษจากใจเพราะหนูไม่อยากให้เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเนาะ โอเค ได้100 ล้านวิวเนี่ยไม่คิดถึงน้องบ้างเหรอ ตอนนั้นหนูบอกพ่อไปว่าหนูขอบคุณพ่อมากๆ และก็ขอบคุณน้องเก้าด้วยที่มาเป็นส่วนหนึ่งของเพลงนี้ แต่ทีนี้คุณพ่อเข้าเรื่องว่า แล้วเรื่อง 30% ที่คุยกันไว้ล่ะ อ่ะทีนี้หนูก็บอกไปว่า 30% น้องไม่ได้แล้วนะคะพ่อเพราะว่าน้องอ่ะไม่ได้อยู่สังกัดเดียวกับหนู หนูก็เลยบอกว่าน้องอ่ะไม่ได้ในส่วนนี้ ทีนี้พอหนูบอกว่าน้องไม่ได้ในส่วนนี้คุณพ่อเนี่ยก็เริ่มที่จะคือหนูสัมผัสได้ว่าคำพูดคนเราอ่ะคือคนตายตายแล่งกันนั้นคือมันเข้าใจกันนี่คือคำพูดตอนนั้นอ่ะพ่อก็ไม่ค่อยโอเคที่หนูไม่แบ่ง 30% ให้น้อง ทีนี้พอหนูไม่ได้แบ่ง 30% ให้น้องเนี่ยหนูก็เลยถามคุณพ่อไปว่า พ่อ แล้วถ้าสมมติว่าหนูไม่ได้แบ่ง 30% ให้เนี่ยทางพ่อเนี่ยอยากให้หนูแบ่งให้น้องเท่าไหร่ นะคะตอนนั้นหนูถามไปตรงๆเลยเพราะว่าแน่นอนว่าที่คุณพ่อโทรมาเนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องนี้นะคะแต่ว่าหนูอะถ้าให้ไป 30% ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่เป็นข้อตกลงที่เรามีกันไว้ตั้งแต่แรกอันนี้ทางน้องรู้ดีทางเรารู้ดีนะคะแล้วก็ทีนี้ พอคุยกับคุณพ่อไปสักพักเนี่ยคุณพ่อก็บอกว่า บอกว่าอะไรนะ ก็ไม่เป็นไร ก็ได้รู้กันว่า30% น่ะน้องไม่ได้ แล้วก็คุณพ่อบอกว่าแค่นี้ก่อนขับรถอยู่เดี๋ยวโทรกลับ หรือว่าเดี๋ยวค่อยติดต่อกันใหม่อะไรสักอย่างนี่แหละหนูก็เลยวางสายกับพ่อไปทีนี้พอวางสายกับพ่อปุ๊บเนี่ยอ๋อแต่ว่าตอนที่คุณพ่อโทรมายังมีอีกเรื่องนี้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่คุณพ่อโทรมาคือคุณพ่อบอกว่า รู้ไหมว่าวันที่ถ่าย MV อ่ะ10,000ที่ให้ค่าจ้างไปอ่ะน้องอ่ะไม่พอเพราะว่าน้องอ่ะมีค่าซื้อชุดค่าที่พักค่ากินอะไรต่างๆทีนี้เนี่ยพอหนูได้ยินแบบนี้หนูก็ไม่สบายใจแหละเพราะว่าถ้าน้องไม่พอคือตอนนี้เพลงมันดังตั้ง100 ล้านวิวอ่ะแล้วคนที่เขาออกมาบอกว่าเขาไม่พอเนี่ยซึ่งเราก็รู้สึกเสียใจเพราะว่าน้องคือน้องควรจะได้รับในสิ่งที่น้องควรได้รับคือค่าตัวเนี่ยควรจะได้ครบถ้วนแต่วันนั้นถ้าจำได้เนี่ยถ้าเป็นเรื่องที่พักเนี่ยคือวันนั้นเนี่ยคุณพ่อเนี่ยบอกเองว่าพ่อมีญาติอยู่ที่สีชนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพ่อไปนอนบ้านญาติหนูก็เลยไม่ได้คิดถึงเรื่องที่พักก็ขอโทษด้วยแล้วคุณพ่อก็บอกว่า เรื่องการกินเนี่ยวันนั้นเนี่ยคุณพ่อขอไปกินข้าวกับญาติหนูก็เลยไม่เป็นไรค่ะก็พ่อไปกินข้าวกับญาติหนูก็เลยไม่ได้จัดการเรื่องการกินให้พ่ออันนี้ก็ยิ่งขอโทษไปอีกนะคะแต่ว่าส่วนเรื่องชุดเนี่ยก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดเยอะว่าน้องเนี่ยซื้อชุดมาเท่าไหร่คือตอนนั้นคิดว่า10,000เนี่ยพอไหมเพราะว่าตอนที่โอนไปให้น้องเนี่ยก็คือถามน้องแล้วว่ามันพอไหมซึ่งทางน้องเองก็บอกมาว่ามันพอเราก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรตรงนี้ทีนี้พอวางสายไปเนี่ยวันนั้นที่วางสายไปเนี่ยเจนนี่เนี่ยก็เลยโทรหากับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในภาคใต้นะคะเป็นผู้ใหญ่ที่รู้จักทั้งฝั่งน้องและก็ฝั่งหนูว่าไปปรึกษาว่าเนี่ย สำหรับ ค่ายอดวิวตรงนี้หนูแบ่งไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ตกลงกันแต่แรกแล้วหนูจะทำยังไงกับเรื่องนี้ได้บ้างผู้ใหญ่ก็แนะนำมาว่างานให้หนูเนี่ย ก็แบ่งเป็นน้ำใจให้น้องไป นะคะหนูก็รับทราบและทีนี้หนูก็รีบโทรกลับหาพ่อเพื่อคุยเรื่องนี้พอโทรกลับไปเนี่ยคุณพ่อไม่รับสายแล้วพอพ่อไม่รับสายหนูก็เลยเลือกที่จะทักแชทน้องเก้าไปขออนุญาตเปิดแชทนิดนึงนะคะ ทักแชทน้องเก้าไป นะคะ ขออนุญาตเปิดแชทก่อนค่ะ ซึ่งจริงๆมันมีเป็นเอกสารนะคะแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแชทเลยดีกว่า <coughs> คือตอนนี้ที่หนูออกมาพูดวันนี้ หนูไม่ได้หวังให้ทุกคนจะเชื่อหนูนะคะแต่หนูขอออกมาพูดในมุมของหนูให้ฟังเฉยๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือจริงๆแล้วเรื่องของน้ำใจเรามีให้กันได้แต่เราต้องคุยกันไม่ใช่แบบขาดการติดต่อหนูไปแบบนี้ หนูทักแชทเก้าไปว่า เก้าคือพี่รู้สึกไม่สบายใจตั้งแต่พ่อโทรมา และตอนนี้พี่ก็ขอบคุณสำหรับเพลงที่ได้100 ล้านวิวที่น้องมีส่วนร่วมเดี๋ยวหนูหาแชทตรงนี้ก่อน พี่มิวหาแชทไอทีที่ว่าหนูทักไปบอกว่าตั้งแต่พ่อโทรมา ทีนี้หนูก็ทักไปหาเก้าประมาณว่าขอบคุณสำหรับน้องเก้าที่ทำให้เพลงนี้ได้100 ล้านวิวแต่ว่าทีนี้ พอได้100 ล้านวิวตอนนั้นอ่ะหนูโอนให้น้อง 20,000อ่ะทุกคนอาจจะมองว่าน้อยนะคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นหนูเพิ่งได้ค่ายอดวิวแค่เดือนเดียวตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเงินที่เยอะอะไรเลยเพราะว่ายอดวิวเนี่ยถ้าใครทำช่อง YouTube เนี่ยจะรู้ดีว่ามันเข้ายังไงมันก็เข้ามาคือไม่มากอ่ะคือ 20,000 ที่ให้ไปสำหรับหนูตอนนั้นอ่ะมันโอเคแล้วหนูก็โอนไปให้ 20,000 เพราะว่ารู้สึกไม่สบายใจที่คุณพ่อบอกว่าค่าตัวน้องอ่ะมันไม่พอมันขาดทุนนู่นนี่นั่นหนูก็เลยโอนไปพอโอนไปปุ๊บ น้องเนี่ยก็บอกว่าเจอฉันเลี่ยงอ่ะเดี๋ยวกว่าจำไม่ได้ถึงแรงพิษเรา เดี๋ยวขออนุญาตหาแชทแป๊บนึงมา แป๊บนึงนะคะหนูหาแชทก่อน ตื่นเต้นนะคะหนูบอกเลยใครไม่เป็นด้วยนี่ไม่รู้เลยว่ามันตื่นเต้นมาก อันนี้เริ่มจากอันนี้ก่อนอันนี้ก็เป็นค่าตั๋วนะคะที่โอนไป 10,000 บาทนะคะแล้วก็ถามน้องว่าพอไหมน้องก็บอกว่าได้ครับพี่ขอบคุณมากครับแล้วก็มีนา8 มีนาเราก็นัดกันถ่าย MV นู่นนี่นั่นทีนี้เพลงเสร็จแล้วหนูก็ส่งให้น้องนะคะหลังจากสักพักหนึ่งหนูก็บอกว่าเนี่ยเสียงเก้าพี่ชอบมากเลยขอบคุณมากๆนู่นนี่นั่น แล้วก็หนูบอกว่าค่ายเพลงพี่เสร็จแล้วนะเผื่อน้องสนใจ คือบอกเก้าว่าตอนนี้หนูทำค่ายเพลงแล้วค่ายเพลงหนูเสร็จแล้วเผื่อเก้าสนใจอยากมาเป็นนักร้องหนูก็เสนอไปและน้องก็บอกว่าเดี๋ยวถามพี่ๆพ่อๆวงๆก่อนนะครับหนูก็บอกว่าจ้าแต่เหมือนน้อง ต่อหนูก็บอกว่าต่อให้น้องไม่ได้อยู่ในค่ายพี่เนี่ยน้องก็ไปได้ไกลอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นแชทที่หนูพิมพ์ไปนะคะ และทีนี้เราก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องเพลงเพราะช่วงนั้นเนี่ยเพลงในกระแสดีมาก แล้วก็ปรึกษากันเรื่องงานรีวิวนะคะน้องก็ปรึกษากันก็เสนอราคาให้น้องไปว่าน้องควรราคานั้นราคานี้ ก็คุยกันเรื่องของรีวิว แล้วก็คุยกันเรื่องชุด วันถ่าย MV นะคะเดี๋ยวหนูหาแชทนี้ไม่เจอ ประเด็นตอนนี้คือแชทที่ว่าที่พอโทรมาไม่เจอ แป๊บนะคะทุกคน ใครไม่อินหรือว่าไม่เชื่อหรือว่าไม่อะไรไม่เป็นไรนะคะถือว่าวันนี้ได้ออกมาพูดฝั่งของตัวเองแล้ว ก็เดี๋ยวอยากให้ดูข้อเท็จจริงว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากอะไร ก่อนหน้านั้นที่หนูเงียบเนี่ยก็คือว่า หนูไม่ได้เงียบหายไปเป็นเดือนนะคะเพลงดังปุ๊บเนี่ยเราก็ออกรายการทีวีมาด้วยกันตลอดจนกระทั่งเพลงดังได้100 ล้านวิวคือหนูไม่ได้เงียบหายขนาดนั้นเราเจอกันในรายการทีวีตลอดจนกระทั่งเพลง100 ล้านวิวนะคะ หนูก็เลยพ่อก็เลยโทรมาเรื่องก็เลยเกิดขึ้น แป๊บนึงนะอ่ะเจอแล้วโอเค ทีนี้เนี่ยค่ะพอหนูวางสายคุณพ่อเสร็จนะคะหนูก็บอกว่า หนูส่งแชทไปหาน้องว่าถ้าพ่อน้องว่างแล้วให้โทรกลับมาหาพี่ได้เลยนะคะ พี่จะโอนค่าตัวให้น้องเพิ่มนะเป็นน้ำใจจากทางพี่ที่เพลงได้100 ล้านวิวขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในเพลงนี้ขอบคุณที่ตัดสินใจมาร่วมฟีดกับเพลงนี้ประเด็นเรื่องการขอบคุณที่น้องออกมาพูดว่า หนูไม่เคยขอบคุณอ่ะอันนี้ไม่จริงนะคะจริงๆขอบคุณตั้งแต่วันอัดเสียงด้วยซ้ำขอบคุณตั้งแต่อัดเสียงขอบคุณวันถ่าย MV วันที่เราไปกินน้ำชาด้วยกันหนูก็ขอบคุณมาตลอดไม่รู้ทำไมว่าน้องถึงออกมาบอกว่าหนูไม่เคยขอบคุณอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงแล้วก็ไปออกรายการทีวีต่างๆก็จะขอบคุณตลอดนะคะ นี่หนูก็บอกว่าโอน เพลงได้100 ล้านวิวแล้วขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในเพลงนี้ขอบคุณที่ตัดสินใจมาร่วมฟีดกับเพลงนี้พี่ไม่รู้ว่าทำไมน้องไม่ค่อยอ่านแชทพี่ขอให้น้องรู้ว่าหนูยังเหมือนเดิมเสมอและทีนี้หนูโทรหาน้องน้องไม่รับหนูก็เลยโอนตังไปให้20,000แล้วบอกว่าเป็นน้ำใจจากทางพี่นะครับแล้วน้องบอกว่า พี่เดี๋ยวผมโอนกลับให้ครับหนูบอกว่าไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่สบายใจตั้งแต่พ่อโทรมาน้องบอกว่าอยากรู้แค่นั้นไงครับอยากรู้แค่นั้นเนี่ยคืออยากรู้ในเรื่องของ 30-70% นะคะเผื่อใครสงสัยเนาะ หนูก็บอกว่าพี่ต้องขอโทษที่ตอนถ่ายทำเนี่ยไม่ได้จ่ายค่าที่พักค่าชุดให้พี่ผิดเองที่คิดไม่ถึงและน้องบอกว่าพี่สบายใจได้เลยผมคุยกับพ่อเองครับเดี๋ยวผมโอนกลับให้ครับไอ้คำว่าที่น้องบอกว่าเดี๋ยวผมคุยกับพ่อเองครับเนี่ยหนูคิดไปเองหรือเปล่าว่าน้องเนี่ยอาจจะมีปัญหากับพ่อในเรื่องนี้คือตอนที่พ่อโทรมาหนูไม่รู้ว่าน้องพ่อได้บอกน้องไหมเนาะ นี่ค่ะ และน้องบอกว่าเดี๋ยวผมโอนกลับผมไม่สบายใจที่จะรับเงินพี่หนูก็บอกว่าพี่ก็ไม่คิดว่าทุกอย่างจะมาไกลขนาดนี้วันนี้พ่อน้องบอกว่าพี่ไม่สนใจน้องเลยพี่ยอมรับว่าพี่รู้สึกแย่มากๆและทีนี้หนูบอกว่าไม่ต้องโอนกลับนะเพราะมันเป็นน้ำใจจากพี่น้องบอกว่าส่งเลขบัญชีมาทีหนูบอกว่าก้าวจำไว้มีอะไรทักหาพี่ได้เสมอน้องบอกว่าครับผมสบายใจแล้วครับพอน้องบอกว่าผมสบายใจแล้วครับเนี่ยตอนนั้นเราโล่งมากเพราะเรานึกว่าน้องเนี่ยสบายใจจริงๆนะคะ แล้วหนูบอกว่าพี่ยังเป็น FC น้องเหมือนเดิม และเก้าบอกว่าแต่ถ้าพี่ไม่รับกลับเนี่ยผมก็ไม่สบายใจเหมือนกันหนูบอกว่าไม่พือไม่พือก็ไม่เป็นไรหลับไว้นะน้องพี่ขอโทษที่คิดไม่ตึงเรื่องที่พักการแสดงพี่คิดน้อยไปจริงๆพี่ไม่เคยลืมว่าเก้ามีส่วนรวมทำให้เพลงนี้มีคนฟังมาขนาดนี้เก้าบอกว่า ไม่ปือครับพี่ ผมต้องการอยากให้พี่กลับจริงๆครับเพื่อความสบายใจของผมผมรับตังค์พี่ไว้ไม่ได้หนูบอกว่าน้องเก็บไว้นะน้องบอกว่าถ้าพี่ไม่ให้บัญชีผมจะพยายามหาทางคืนไปนะครับ แล้วหนูก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากถ้าน้องคืนพี่ก็ไม่สบายใจไปอีกนานพี่แรงจากใจเลยพี่คิดมากจนนอนไม่หลับและน้องก็โอนกลับมาทีนี้พอน้องโอนกลับมาเนี่ยหนูก็คุยกันต่อว่าพี่เห็นพ่อส่งข้อความมาพี่ไม่ทันอ่านเห็นลบไปมีอะไรหรือเปล่าคือพ่อเนี่ยส่งข้อความมาอย่างหนึ่งแต่ไม่รู้อะไรหนูอ่านไม่ทันแล้วพ่อก็ลบข้อความนั้นไปนะคะ ถ้าหน้าตาดูไม่ได้ต้องขอโทษนะคะเพราะว่าเครียดจริงๆเรื่องนี้แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นเยอะๆดีขึ้นเยอะแล้วทีหนูก็ทักหาน้องตลอดว่าน้องเก้าครับถ้าว่างอยากชวนน้องมาร่วมคอนเสิร์ตกับพี่ น้องบอกได้นะถ้างานไหนเจ้าภาพไม่จ้างพี่ค่อยแบ่งให้เองคนดราม่าเยอะว่าเราไม่ได้ร้องเพลงร่วมกันพี่ไม่อยากเป็นข่าวเสียอีกอย่างถ้าเราได้ภาพเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันเราอาจจะขายงานคู่กันก็ได้นั่นเป็นความคิดของหนูตอนนั้นนะคะแล้วเมื่อวันที่30พฤษภาคมหนูก็ส่งต่อไปว่าน้องพี่จะติดต่องานถ้าไม่รับบอกพี่นะเขาอยากเจ้าภาพอยากได้ทั้งหมดถ้าติดปัญหาตรงไหนคุยกับพี่ตรงๆได้พี่เห็นน้องไม่ตอบแชทพี่ไม่สบายใจเลย แล้วหนูก็ทักไปมาอีกว่าพี่จะติดต่องานนะน้องและน้องก็ให้เบอร์ผู้จัดการน้องมาและหนูบอกว่าคุยกันเสร็จแล้วตอนนั้นก็คุยกับผู้จัดการเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็เรื่องล่าสุดพอเกิดขึ้นเนี่ยหนูก็เลยทักหาน้องว่าเก้าพี่รอน้องตอบนะคะเราจะได้เคลียร์กันหรือว่าไม่สะดวกให้ทางผู้ใหญ่โทรมาได้เลยปัญหาจะได้เคลียร์แชทก็จบตรงนี้ แล้วทีนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยก็มาเสนอว่าทำไมถึงไม่ไปเคลียร์กันข้างหลังทำไมไม่ติดต่อน้องไปคือจริงๆตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยให้น้องเนี่ยให้ผู้ใหญ่เนี่ยโทรติดต่อทางฝั่งน้องแล้วแต่ว่าทางฝั่งน้องเนี่ยก็ไม่โอเคที่จะเคลียร์แล้วก็ไม่ได้นัดเจอจนน้องเนี่ยออกมาแถลงข่าวในที่สุดนะคะแล้วก็ตอนนี้คือคนด่าหนูเยอะมากแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเอาแค่คนที่เข้าใจก็พอ เนาะ